ครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ตรงกับวันที่สิบแปดครับผมนะครับมีนาหกหกครับผมนะครับ เมื่อนี้ก็นะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายให้อ้ายไส้ครับผมนะครับ พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำผ่านสื่อจังไรครับผม
ผม พอตะวัน ครับ อยู่บ้าน โนนจีตำบลหนองรู้อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับผมนะครับเมื่อนี้สิมาเปิดสาวน้อยไว้
ครับ
เปิดสาวน้อยนะครับเด้อนะครับ
สาวน้อยลูกเบิ้มพันล้านครับ
ลูกเบิ่มพันล้านครับผมนะครับก่อนอื่นผมก็สิให้เบิ่งใบเอกสารเท่าก่อนครับผมนะครับ คือเป็นลูกเบิ่มครับผมนะครับ นี่ครับผม ลูกกับแม่ครับผมนะครับสำหรับเมื่อนี้นะครับอ้ายชายเพิ่งก็เปิดแตะลูกครับผมนะครับ เปิดแตะลูก ได้ยักเดือนแล้วอ้ายนี่
ได้สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนนะครับเนาะ
ครับคุยน้อยหัวตะเสาหนุ่ม
นี่นะครับเด้อนะครับมือผสมครับผมนะครับ
หัวตะเสาหนุ่ม
มือผสมมือคลอดก็อยุดนี้ครับผมนะครับ ได้สิบเอ็ดเดือนครับผมนะครับ ความสูงเท่าไหร่
ความสูงร้อยยี่สิบแปดครับ
ความสูงร้อยยี่สิบแปดสิบเอ็ดเดือนครับผมนะครับ มีตำหนิหยังบ่ค่อยเฮา
บอครับบ่มีตำหนิครับ
โอ้แข้งขาดีข้อคือตันดีแท้
ครับครับ
นะครับรูปเบิ่มพันล้านนะครับได้ของแท้ครับผมนะครับ
คุยน้อย สนเขาไหม ออกนุ่มไหม
ออกนมไหม สวนเข้าไหมครับผมนะครับ สูงร้อยยี่สิบแปดที่
ครับ
สูงร้อยยี่สิบแปดครับผมนะครับ ขาโตค้างดอกก็มีได้เนาะ
บ่มีครับบ่มี
ขาโตค้างดอกก็มีครับผมนะครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวก็สิถามอ้ายไส้เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หลายปานใดครับผมนะครับ ให้เบิ่งรอบตัวจักหน่อยโอ้ข้อคือตันดีเด้อพี่ไหวไหม
อืมครับโคตรว่าของแท้เด้ลูกเบิ้มพันล้านแท้เด้
ครับผม
ของแท้ของแท้
แม่เขามีท้องแล้วบ่พี่นี่
แม่ท้องได้เจ็ดเดือนแล้วครับเจ็ดเดือน
อืม
ว่าแล้ว
ท้องเบิ่มคือกันติ
ท้องเก้าเจริญ
ท้องเก่าเจริญครับผมนะครับสำหรับตัวนี้เป็นลูกเบิ่มครับผมนะครับ เป็นลูกเบิ่มนี่ คือใบเอกสารครับผมนะครับ คือใบเอกสารของเขา ครับ ใบเอกสาร ทองเบิ่มพันล้านครับผมนะครับ เบิ่งรอบตัวจักหน้อยครับผมนะครับดีผู้เขียวก็สิถามอ้ายชายว่า เพิ่นจะได้หลายปานใดครับผม นมสีเต้าไว้
ครับ
นมนมสีเต้าเนาะ
นมสีเต้า
นมสีเต้า บ่มีตำหนิหยังเนาะค่อยเฮา
ครับบ่มีหยัง
บ่มีตำหนิหยังครับผมนะครับ เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งเอาครับผมนะครับ ต้นโตดีครับผมนะครับต้นโตดีเนื้อหนังดีครับผม
หน้าตางามโพดหน้าตา
นะครับ
หน้าตางามโพดเบิ่งเอาของแท้บ่ของแท้
โอ้เขาคือกลางดีแท้
คักโพด
ลูกเบิ่มพันล้าน เบิ่งเล็บขาเล็บหยังเจ้าก่อนนะครับก่อนติดตัดสินใจครับผมนะครับ โอ้หน้าตางามดีเนาะพี่เนาะ
ปากพูดมาหน้าตาของแท้เบิ่มของแท้นะ
อืมบ่มของของของแท้ อยากได้หลายปานใดอ้ายกล้วยเฮา
ว่าสิเปิดสิบห้าเนาะครับนะ
สิบห้า
สิบห้าก็ต่อได้แน่นิดหน่อย
นะครับ ต่อได้คือเก่าเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
สิบห้าครับผมนะครับ สิบห้าคือแสนห้าไป
ซื้อแสนห้าแล้ว
แสนห้า
ครับแสน
อายุสิบเอ็ดเดือนความสูงร้อยยี่สิบแปดเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ร้อยยี่สิบแปดครับผมนะครับ เบอร์โทรอ้ายเบอร์โทร
เบอร์โทร เบอร์โทรก็จำหมดได้เบอร์โทร ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกสี่แปด
หกสี่แปด
สองหกหนึ่งสาม
สองหกหนึ่งสามครับผม
ครับ
ย้ำอีกทีนึงพี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกสี่แปด
หกสี่แปด
สองหกหนึ่งสาม
สองหกหนึ่งสามครับผมนะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็ทักมาหาอ้าย ใส่เราได้นะครับเด้อนะครับ อยู่บ้านไหนอ้ายอยู่บ้านไหนเริ่มถามบ่ได้
อยู่บ้านหนุนดินจีครับ
บ้านโนนจีเนาะครับผม บ้านโนนจี ตำบลโอโลอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับผมนะครับ เบิ้มพันล้านครับผมของแท้ครับผมนะครับ มีอีกว่า
มีอีกอยู่ครับตัวหนึ่งอยู่แม่หมานครับ
แม่ม่านครับผมนะครับเอาสำหรับสาวน้อยก็ผ่านไปครับผมนะครับ
ครับ
ผ่านไปนะครับโอ้หน้าตางามดีเนาะกล้วยไหม ลูกเบิ่มพันล้านครับผมนะครับ ผู้ใดสนใจก็ ทักเข้ามาด้วยครับเด้อนะครับ ทักเข้ามานะครับ เดี๋ยวรอเพิ่นเอากล้วยออกมาจักหน่อยครับผมนะครับ กล้วยอยู่ในคอกอยู่ครับผม กล้วยอยู่ในคอก เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ฟาร์มตะวัน ตะวันควายงาม ตัวที่สองครับผมตัวที่สองมาแล้วครับผมนะครับ
ตัวที่สองเป็น ลูกของเทพมงคลนะ ครับ
เป็นลูกของเทพมงคลบ่พี่
ครับเป็นลูกของเทพ
อันนี้ใบอหยังนี่
นี่ละใบ ใบเทพมงคลใบเกิดเขาใบเกิดเขา
ใบเกิดเขาตี โอ้ใบเกิด
ครับ
เบิ่งเด้อครับเด้อวิทย์ภูเขียวก็สิเบิ่ง เอกสารใบเกิดเขาซะก่อนครับผมนะครับ เป็นลูกเทพมงคลครับผมนะครับ อายุยักปีแล้วพี่นี่
อายุก็ดี สองปีกว่าครับ
นี่ นี่นี่นี่แหละครับมือขวาสิบห้ามีนาหกสามครับผมนะครับ สิบห้ามีนาหกสาม
โมแมนโมแมนอันนั้นใบเกิดเขา
ใบเกิดตี
โมแมนใบทับใบทับทับอันนั้นทับไปลูกลูกลูกเก้าเจริญ
บ่ได้อันผมสิให้เพิ่นเบิ่งใบเกิดนี่แล้วนี่
เออเออเออ
ใบเกิดนี่ครับผมนี่สิบห้ามีนาหกสามครับผมนะครับ กำหนดคลอด ยี่สิบมีนาหกสาม นะครับคลอดจริงยี่สิบมีนาหกสาม เมษาหกสามครับผมนะครับคลอดจริง เป็นลูกของเทพมงคลครับผมนะครับลูกของเทพมงคล นี่นะครับเด้อนะครับความสูงหลายปานใดพี่
ความสูงวัดเมื่อกี้เนี่ยได้ร้อยสามสิบแปดแต่แต่ไทยเนี่ยได้ร้อยสี่สิบอยู่
ครับ
เว้ยมันบ่มีคูบคูบมันต่ำ
ครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวเอาไปไว้ซะก่อนครับผมนะครับเป็นลูกของเทพมงคลครับผมนะครับตอนนี้สถานะเป็นไรไอ้ตอนนี้
สถานะนะ ท้องได้ สิบเอ็ดเดือนครับนะ
ท้องได้สิบเอ็ดเดือนท้องกับผู้ใดวะนี่
ท้องกับ กับไป ลานเก้าเจริญเก้าผู้เฉียวครับท้องกับเก้าผู้เฉียว
อืม โอ้ครับผมนะครับ
ท้องกับเก้าผู้เฉียว
ครับ บ่มีใบมีหยังแม่นบ่
ใบก็อยู่กับมีแต่พอหันได้เขียนใบอยู่กับเจ้าของแล้วเพราะคุยตะกี้คุยเจ้าของเราก็ทับขายไป
โอ้ครับ ครับ
ขายไปพ่อพันธุ์ขายไปอุบลแล้ว
โค้มตัวเนาะพี่เนาะ
ครับผมโต
โค้มตัวครับผมนะครับ ท้องกับเก้าภูเขียวครับผม เก้าภูเขียวลูกของเก้าเจริญครับผมพอพันธุ์ ดังแถวนี้แหล้วครับผมนะครับโอ้นมสีเต้านมเพิ่งงามแท้ ใกล้สิออกแล้วตัวพี่นี่
ใกล้แล้ว
ใกล้สิออกแล้วครับผมนะครับ แข้งขามันใหญ่ดีแท้
แข้งขานี้โพดแข้งขาดีโพด
อืม
ทางนี้ดีโพด ไว้
หน้าเขาก็ดีเนาะ
ไว้น้อยไว้ทับแต่น้อยมันลอยมันคุ้มกันแต่น้อย
อืม
ไว้เจ้าของนี่เราทับ
กล้วยแม่สาวเนาะ
ไว้แม่สาว
สาวสาวท้องแรก
น้องแรก
ครับผมเป็นสาวท้องแรก
ลูกเทพมงคลรุ่นแรกมั้งนะบ่เคยเห็นนี่เทพมงคลลูกเทพมงคลนะ
ครับ ลูกเทพมงคลสิแม่นรุ่นแรกๆพุ่นแหล้วเนาะ
รุ่นแรกๆคุณแล้วนะ
เอาราคาอ้ายบัดนี้สิว่าหลายปานใดครับผม
ราคานี่ว่าที่เปิด สองแสนหนึ่งหมื่นครับ
สองแสนหนึ่งหมื่นครับผมนะครับ
ต่อรองได้ครับ
พร้อมท้องอยู่สิบเดือนเนาะครับเนาะ
สิบเอ็ดเดือนนี่สิบเอ็ดเดือนขายอยู่นี่แหละครับ
ครับ รับประกันท้องเนาะครับ
ครับรับประกันท้อง
รับประกันท้อง
ท้องอ่างลางเลยละ
ขอเบอร์อีกเทื่อหนึง ไอ้
อ๋อเบอร์ ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกสี่แปด
หกสี่แปด
สองหก หนึ่งสาม
สองหกหนึ่งสามครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาหาไอ้ซ่าเราได้นะครับเด้อนะครับ โอ้ยเบิ่งท้ายจักเจ้าน้อยครับผมนะครับกล้วยสาวทองแรกครับผม
เอาไปรุ่นท่อง
โค้มตัวนะครับ โค้มตัวของลูกไส้ของเก่าเจริญนะครับ
ไปรุ่นแล้วพานแหนมแต่เช้าเรียบร้อยยัง
เป็นพ่อพันธุ์อยู่ในคอกนี่แหละครับ ผมตัวบักไง
เบิ่งยังไงก็รู้จักว่าท่องแล้วแล้วค่อย
ครับท้องอยู่แล้วล่ะกล้วย แต่พ่อพันธุ์เราขายไปแล้วครับผม ขายไปทั้ง
ไปอุบลแล้วพอพันอ่ะ
ขายขายไปอุบลบ่ ความสูงหลายปานใดกว่าพี่
ความสูงวัดได้ร้อยสามสิบแปดครับข้างหน้าข้างหลังร้อยสี่สิบได้
ครับ
ครับ
อืม
หวยน้อยๆอยู่เนาะหวยทับแต่บ่ทันได้ถึงสองปีกว่า
ครับ สิใหญ่ไปอีกหลายอยู่เนาะควายเนาะ
โอ้ใหญ่หลายเบิ่งก็ไทย
เพราะว่าถ่ายถ่ายเงื่อนกังเดืองอยู่พุ่นน่ะ ครับผม
ถ้าแม่นสมัยตะกี้บ่ได้เปิดซ้ำนี่แล้วหวย
ครับ
เปิดสามแสนกว่าพุ่นละคันวังนึงน่ะ
ครับ บ่มีตำหนิหยังเนาะพี่เนาะ
บ่ครับบ่มีหรอก
โอ้หางคือปัวดีแต่ควายแหม
อ่าบุ้ยมองตีจังว่า
มี นี่บ่พี่
ฮะ
หางดอกก็บ่มีตัวนี้
บ่มีบ่มี
ฝ้อยหางก็ดีดีครับผมนะครับ ฝ้อยหางยาวลึกครับผมพูดน่ะ โอ้ยเหยียบมันจูก้อย ดึงลงดีๆครับผม เอาสำหรับคลิปนี้นะครับวิทย์ภูเขียวกับฝากเวียงทอดีสวัสดีครับ ไปพี่จูงเข้าคอกบัดนี้